ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เราจะมาเปิดหมดเปลือกเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาล้างหน้ายังไง บอกก่อนเลยนะคะว่าการล้างหน้าเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆ ช่วงนี้เขาใช้เป็นสบู่ไชเท้าแบบก้อนนะคะ นี่นะคะในนี้สบู่เขาจะมีให้มา2ก้อนนะ อันนี้คือแกะไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เวลาใช้สบู่ก็ปกติเลยถูถูถูให้มันเป็นฟอง เนี่ยเวลาที่มันเป็น2ก้อนเล็กๆเนี่ยก็คือว่าจะสะดวกกว่าเดิมเยอะมากๆเลย เพราะว่ามันไม่ทำให้สะสมแบคทีเรีย มันไม่ต้องตัดแบ่งก้อนอะนึกออกปะ ให้หน้าเปียกก่อน การที่เราเอาฟองนุ่มๆเนี่ยมาถูบนหน้านะคะ มันทำให้เราแบบว่าไม่ต้องออกแรงเยอะ หน้าเราก็จะไม่เหี่ยวนะอ๋ออันนี้คือกลิ่นหอมมาก I love
สบู่ไชเท้าตัวนี้นะคะ มีสารสกัดมาจากหัวไชเท้า ที่ช่วยเรื่องฝ้ากระแดดจุดด่างดำแล้วก็มีสารสกัดจากโสม ที่จะช่วยให้ผิวเราดูกระชับริ้วรอยลดเลือน มีคอลลาเจนที่ช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มเรียบเนียน มี hyaluronic acid บำรุงผิวแห้งกร้านให้ผิวชุ่มชื้น ราคา 57 บาท ซื้อที่เซเว่นสาขาที่ร่วมรายการเลยค่ะ
หลังจากล้างเสร็จนะคะ ก็คือไม่แห้งตึงเลย การที่หน้าตึงเอียดหลังล้างโฟมเนี่ยไม่ดีนะคะ ทุกคนแสดงว่ามันแรงมากมิโอเค คือแบบนั้นอ่ะมันจะรู้สึกสะอาดแค่ตอนนั้น แต่ว่ามันจะส่งผลระยะยาวนะคะ เหี่ยวเร็วเป็นฝ้าง่าย เนี่ยตอนนี้หน้าเราก็สะอาดใสไม่เกิดฝ้าแน่นอน หลังจากล้างเสร็จนะคะ ก็ใช้ผ้าสะอาดนะคะซับหน้าเบาๆ เน้นนะคะซับเบาๆอย่าเพิ่ง hardcore เน้นอีกรอบนึงนะคะซับเบาๆ หลังจากนี้นะคะเราก็สามารถลงสกินแคร์ที่เราใช้ตามปกติได้เลย แต่จริงๆอันนี้เขามีเซรั่มที่มาคู่กันนะคะ เป็นไชเท้านี่แหละก็จะเห็นผลมากกว่าเดิม
เอ้า แล้วเบนจะทำคลิปล้างหน้าอย่างเดียวเหรอเบนทำสกินแคร์ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นคลิปล้างหน้าสั้นๆให้มาดูกันนะคะ ส่วนคลิปสกินแคร์มีคลิปแยกนะคะ เดี๋ยวทุกคนไปตามดูกันใน YouTube ได้สวัสดีก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมตามไปดูอีกคลิปนะ